สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมี มาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานซดน้ำแซ่บๆนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด แกงอ่อมเนื้อขาลายใส่ผักหลายๆซดน้ำแซ่บๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเริ่มกันเลยนะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีสิเริ่มตำในส่วนของพริกแห้งซะก่อนนะครับตำพริกแห้งละเอียดแล้วก็ในส่วนของ ตะไคร้หั่นซอยนะพี่น้องเนาะมาตำใส่นะครับตำให้ละเอียดละเอียดนะครับพี่น้องเนาะตะไคร้ละเอียดแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็เสียวในส่วนของหัวหอมแดงกับ กระเทียมนะครับพี่น้องมาตำใส่นะครับเนาะเครื่องแกงเขาก็ง่ายๆตามนี้เลยครับพี่น้องหัวหอมแดงกระเทียม ตะไคร้หั่นซอยพริกแห้งนะครับพี่น้องเนาะ ตำให้ละเอียดละเอียดเข้ากันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิตักใส่ถ้วยไว้ซะก่อนนะครับพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นสิตำข้าวเบื่อต่อไปเลยนะครับพี่น้องครับข้าวเบื่อหรือข้าวสารแช่น้ำบ้านเฮาแหล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับตำให้ละเอียดละเอียดจนกว่ามันสิเป็นแป้งพู้นแหล้วเนาะครับพี่น้องครับตำให้ตุละไปตุละมาตุละไปตุละมา ข้าวเบื่อเฮาก็เริ่มละเอียดแล้วนะครับพี่น้องครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิกวนๆกวนๆให้มันแตกๆซะก่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาน้ำกินเฮาเนี่ยเนาะพี่น้อง มาเทใส่แล้วก็กวนข้าวเบื่อให้มันแตกๆละเอียดละเอียดนะครับพี่น้องเนาะเวลาไปแกงมันจึงบ่ จึงสิบ่จับเป็นก้อนนะครับ กวนไปกวนมาก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเนาะเข้ากันดีแล้วละเอียดดีแล้วครับพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปข้างหม้อนะครับเปิดไฟอ่อนๆนะครับพี่น้องเอาเครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้นะครับเนาะมาใส่ลงไปนะครับคนกวน คั่วกับเครื่องแกงให้มันหอมๆซะก่อนนะครับผู้ใดมักหอมแบบน้ำมันก็เอาน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชมาใส่ ก็ได้นะครับพี่น้องเนาะในการคั่วเครื่องแกงนั่นนะครับแต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีนั้นคั่วให้แห้งนะครับพี่น้องเนาะคั่วเครื่องแกงหอมแล้วเราก็เอาเนื้อขาลายที่เราหั่นซอยไว้เรียบร้อยนะพี่น้องมาคั่วใส่ระหว่างนี้นะครับเอาใบมะกรูด มาใส่ลงไปนำนะครับพี่น้องเนาะดับคาวเนื้อไปนำนะครับ คน ตุละไปตุละมาคั่วจนกว่าเนื้อเราสิสุกพู้นแหล้วเนาะพี่น้องนะครับเนื้อเราเริ่มสุกแล้วครับพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มปรุงนะครับเนาะเครื่องปรุงก็เช่นเคยเลยพี่น้องขาดบ่ได้นะครับเนาะก็คือน้ำปลาแดกปรุงต้มนะครับใส่ไปหนึ่งทัพพีซะก่อนนะพี่น้องเนาะแล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาครับพี่น้องอีกหนึ่งทัพพีนะครับ ใส่น้ำปลาน้ำปลาแดกปรุงต้มแล้วก็ใส่เกลือลงตามไปครับพี่น้องเกลือเราบ่ต้องใส่หลายก็ได้นะครับเนาะ ใส่เกลือลงไปแล้ว สิ่งที่เราขาดบ่ได้อีหลีอีหลอในการปรุงนั่นก็คือ ผงนัวนัวนัวหรือผงชูรสนั่นเองนะครับพี่น้องใส่ลงไปแล้วสองช้อนนะครับเนาะแล้วก็คนเนื้อให้มันเข้ากันกับเครื่องแกงก่อนนะครับเนาะกับเครื่องปรุงพร้อมนะครับพี่น้องคนตัวไปตัวมาทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มโอเคแล้วครับพี่น้องเข้ากันดีแล้วนะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอาในส่วนของบักเขือขาวครับที่หั่นซอยไว้เรียบร้อยกับพริกลูกโดดครับพี่น้องมาใส่นะครับเนาะคั่วให้บักเขือขาวมันเริ่มสุกแหน่จักหน่อยก่อนนะครับเราค่อยเติมน้ำนะพี่น้องเนาะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มโอเคแล้วครับพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาน้ำข้าวเบื่อนะครับที่เรากวนไว้นะพี่น้องเนาะมาเทใส่ลงไปถ้าข้าวเบื่อเราบ่ลงไปนำน้ำเราก็ตักใส่เอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับแบบนี้เลยแล้วก็คนระวังก้นหม้อเรามันติดนะครับเนาะข้าวเบื่อติดก้นหม้อนะพี่น้องคนให้ถึงก้นหม้อนะครับเนาะน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ผักว่าใส่ผักนี่ก็สิมีดอกหอมนะครับพี่น้องกับผักกาดกระจอดหรือดอกผักกาดนั่นเองเนาะพี่น้องนะครับเนาะใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันสุกไปพร้อมๆกันแหน่จักหน่อยนะครับ ดอกผักกาดหรือผักกาดกระจอดนั้นสุกแล้วนะครับเนาะกับดอกดอกหอมเราเริ่มสุกแล้วเราก็เอาในส่วนของต้นหอมหั่นซอยกับในส่วนของผักชีลาวนะครับมาใส่ลงไปเลยครับพี่น้องใส่แล้วนะครับเราก็กวนให้มันเข้ากันคนให้มันเข้ากันซะก่อนให้มันสุกไปพร้อมๆกันเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันน้ำมันน้อยเนี่ยเราก็กดๆลงไปนะครับหรืออยากเติมน้ำเพิ่มก็ได้แล้วแต่มักไผมันเนาะพี่น้องเนาะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้วครับพี่น้องหอมหวนๆแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีสิมาชิมเบิ่งว่ารสชาติของพ่อบ้านหุ่นหมีสิได้ปรุงหยังเพิ่มบ่ครับพี่น้องหรือพอดีแล้วพอดีแล้วเราสิได้ผักอีตู่มาใส่นะครับเนาะ
แซ่บเวอร์ครับพี่น้อง แกงอ่อมเนื้อขาลายใส่ผักหลายๆนะครับเนาะ มากินกับพ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้อง
แซ่บแล้วครับพี่น้องบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มแล้วนะครับเนาะสุดท้ายเลยนะครับเอาผักอีตู่มาใส่นะครับพี่น้องใส่ผักอีตู่ลงไปครับกวนให้มันคนให้มันสุกซะก่อนนะพี่น้องเนาะคนตัวไปตัวมาให้ในส่วนของอีตู่เขาสุกซะก่อนมันจึงสิได้หอมๆไปทั่วกันนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปิดไฟครับพี่น้องนะครับแล้วๆนะครับปิดไฟก็สิเอาไปเทใส่กระแบะให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าหน้าตาแกงอ่อมเนื้อขาลายสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีสิเป็นตากินขนาดใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเบิ่งหน้าตาในกระแบะครับพี่น้องโอ้ยแต่แซ่บครับหอมหวนๆหอมข้าวเบื่อพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปสิไปเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ